ที่คนที่เขาฮิตมาติดมากก็คือบางคนที่เขาเริ่มไปวิ่ง Grab ไปวิ่ง Lalamove
อ๋อ
คือตัวลูกค้าเองอ่ะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะเขาวิ่ง Grab เนี่ย
ครับ
สมมุติได้เงินมา100มันก็จะเป็นของเขา60 บาท เป็นของค่าน้ำมัน40 บาท
อ๋อ 40 บาท
ขี่ไปขี่มามันเริ่มสลับด้านแล้ว
อ๋อ
มันกลายเป็นค่าน้ำมัน60 แล้วก็ของเขาเหลือ40จาก100
อ๋อ อ่าผ่าเอา
เขาบอกแล้วตอนเนี้ย มันหนักกว่านั้นอีกแล้ว มันเริ่มกลายเป็น65คือค่าน้ำมัน
อ๋อ ครับ
35คือเขาเหลือ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้MOTO9นำรถแคมรี่สีน้ำเงินมาติดแก๊สอีกแล้วครับ เพราะว่าทนไม่ไหวครับ
ติดแก๊สไม่ไหว
เติมไป 1,000 วิ่งได้ประมาณ 2 วันนิดๆหมดแล้วครับผมนะฮะ ก็เลยมาที่ร้าน Engineer Gas เหมือนเดิมครับ ที่นี่ติดตั้งได้มาตรฐานนะครับโอนขนส่งก็ผ่านเรียบร้อยครับ
อืม
มาเจอน้องต้อมครับร้าน Engineer Gas กันนะครับ
นี่เป็นโซน ใหม่ครับเนี่ย
ส่วนใหม่จะกำลังปรับพื้นครับพี่
ให้น้องต้อมเขาดูแล
มา
น้ำมันท่วมครับผม
นิดหนึ่งฮะ
น้ำท่วมเหรอครับโอ้โห
ก็เลยต้องปรับพื้นหน่อย
นี่ติดทันไหมเนี่ยโอ้โหสีน้ำเงิน
ติดทันครับติดทันครับ
สีน้ำเงิน โอเคงั้นเอาขอชุดเดิมนะครับ
ได้ครับพี่
ชุดเดิมเดี๋ยวเอาแจไปเลย
ได้ครับ
อันนี้เอาแบบเดิมเลยเนาะ
ได้ครับคุณ
ชุดเดิมรางฮาน่าติดใจ
รางฮาน่าวิ่งดีผมถึงบอกพี่วุฒิแล้วว่ารางฮาน่ามันวิ่งดีอัตราเร่งดีใช่
ดี โอ้ดีมากดีมาก
จริงๆอยากชวนให้ติดรางฮาน่านานแล้วแต่ไม่มีโอกาส
อ๋อครับ
วิ่งแล้วพี่วุฒิก็บอกเลยว่ามันเหมือนน้ำมันเลย
เออใช่
แล้วก็ประหยัด
ครับ
อัตราเร่งดีครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนครับ
เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ลูกค้ามีเยอะไหมครับเต็ม
มันก็มีมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าธรรมดาช่วงนี้น้ำมันมัน
อ๋อ
drop นิดนึงมันก็เหมือนไม่วุ่นวาย
โอ้ยดอกไงก็แพงอยู่
ใช่แต่ว่าตอนแรกมันออกแนวลุงลัง
39
มันลุงลังอ่ะมันหนักมากครับแต่ตอนนี้ก็คือติดได้สบายๆกันมากันทุกวันแต่มีรถติดทุกวันครับ
อ๋อ โอเคโอเคครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่วุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุฒิใจได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออเดี๋ยวมันสวยอ่ะ
ได้
พี่แต่พี่เติม1,000หมดแล้วเนี่ย <laughs> อุ๊ยแต่คนเก่าไปซื้อไปเขาบอกดีมากนะกิโลละบาทกว่าอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
เติม500วิ่งตั้ง400เกือบ400โลอ่ะ400กว่าโลอีก
แสดงว่าเขาวิ่งต่างจังหวัดอะพี่วุฒิ
ใช่เขาวิ่งฉะเชิงปราจีนกรุงเทพ
ขึ้นอยู่กับเท้าถ้าอย่างนั้นนะประหยัดครับ
ประหยัดมากเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยพี่สองจิตสองใจนะคันนี้มันไม่เคยติดแก๊สไง
ครับ
แต่ติดดีนะถ้าติดเสียรถไหมเนี่ยพี่บอกไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ติดเลยติดดีกว่า
ครับ เดี๋ยวก็ขายได้ดีแล้ว
เออแล้วถ้าระหว่างนี้เราใช้ไงมันเปลือง
ใช่เข้าใจ
เออแล้วพี่ติดอย่างดีไปเลยติด
ตอนนี้ที่คนที่เขาฮิตมาติดมากก็คือบางคนที่เขาเริ่มไปวิ่ง Grab ไปวิ่ง Lalamove
อ๋อ
คือตัวลูกค้าเองอ่ะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะเขาวิ่ง Grab เนี่ย
ครับ
สมมุติได้เงินมา100มันก็จะเป็นของเขา60 บาท เป็นของค่าน้ำมัน40 บาท
อ๋อ 40 บาท
ขี่ไปขี่มามันเริ่มสลับด้านแล้ว
อ๋อ
มันกลายเป็นค่าน้ำมัน60
อ๋อ
แล้วก็ของเขาเหลือ40จาก100
อ่าผ่าเอา
เขาบอกแล้วตอนเนี้ย มันหนักกว่านั้นอีกแล้วมันเริ่มกลายเป็น 35คือค่าน้ำมัน
อ๋อ ครับ
35คือเขาเหลือ
ครับ
แล้วก็น้องๆหลายคนอ่ะ ก็โดนออกจากงานพูดตามตรง หรือบางคนอ่ะทำงานแต่ว่ามันทำ
อ่า
เหมือน work from home เนาะเขาก็จ่ายไม่เต็มเป็นเรื่องปกติน้องเขาก็มาหารายได้พิเศษกัน
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
คนที่ติดแล้วเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยถ้าได้100เนี่ย
อ่า
80 บาท
เก็บ
เป็นของผมใช่
อ่า 20
20 บาท เป็นค่าแก๊สเขา happy เลยเหลือเลย
เออ
อย่างน้องหลายคนเขาก็เล่าเขาบอกว่าวิ่งวันหนึ่งอะพี่มันมีพันกว่าบาทได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมไม่เหลือตังค์ ทำไมอะ
อ่า
น้ำมันมันแพง
<laughs>
ผมเหลือแค่ไม่กี่ร้อยเอง แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าวิ่ง
อ๋ อ
สมมติวิ่ง1,000อ่ะ
อ่า
ก็เป็นของเรา800แล้วนะ
ใช่เออ
น้องหลายคนวิ่งไปวิ่งมาชักเริ่มอยากจะลาออกจากงานแล้ว
เออโอเค
<laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังครับ
ข้อมูลดีครับข้อมูลดี
เพราะน้องแก๊ปกับลาลามูฟเยอะมากตอนนี้ที่มาครับ
ครับ
เพราะว่าทำแล้วเหลือทำแล้วไม่เหลือน้องเขาก็เหนื่อยแหละเข้าใจตอนนี้ด้วยครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับพี่วุฒิ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวยอะสวยอืม
โอ้สวย
อ่า
คันนี้สวยสวยเลยแหละ
ครับ
สีแต่สีบางคนชอบก็ชอบเลยนะ
อุ้ยเฮ้ยชอบที่หายาก
แต่สีนี้หายากมากเลยบอกก่อนนะคนชอบก็ชอบเลยนะ
หายาก เนี่ยมันไอ้ซีวิกใช่ป่ะเออทีนี้ โอเคครับ มาที่ราคาแบบเดิม
ครับผม
ยังเป็นราคาเดิมอยู่เนาะ
ยังเป็นราคาเดิมครับ
โอ้ร้านอื่นเขาขึ้นแล้วนะ
ครับก็จริงๆก็ ไม่อยากขึ้นลูกค้าเลย
อ่า
เขาขึ้นไหมขึ้นแต่เราก็ยังไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
มันจริงๆเราก็ส่วนหนึ่งคือเรามีสต็อกที่เยอะกว่าคนอื่น
อ๋อ
กว่าจะขึ้นอะไรก็ช้ากว่าครับ
โอเค
ราคาก็ยังเริ่มต้นที่11,900 บาทนะครับ
ก็คือมาติดได้เลย
มาติดได้เลยแจ้งนิดนึงเดี๋ยวมาพร้อมกันเดี๋ยวมาจอดแล้วมาชนกันเองครับ
อ๋อ <laughs> มาเอากัน โอเคครับ
แจ้งนิดนึงครับพี่
อันนี้ confirm นะผมติดไป2 คันละตรวจขนส่งก็ผ่านทุกอย่างไม่มีอะไรเลย
ถูกต้องครับ
น้องต้อมประสานงานให้หมดเลยโอเค
ได้ ได้ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ครับยินดีก็โทรมาได้เลยเบอร์ 086-327-9939
โอเค ได้ครับ ครับ แล้วก็สำการเนาะโอเค
ครับผม
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่พี่เอาคันน้ำเงินมา
ครับสวยสวยสีสวย
ฝาก ฝาก ฝากโม้หน่อยนะ <laughs> คัน
ได้ได้สวยๆเนียนๆเหมือนเดิมพี่
ไอคันขาวเนี่ยโมเหยียบติดเท้ามากเลยไป
โอเคเลยนะพี่เนาะดีเลยนะ
โอ้ มันดีกว่าน้ำมันอีกอะแปลกเนาะ
เอออาจจะเติมโซฮอล์91เปล่า
ไม่ เก้าห้านี่แหละแต่ว่า
95ใช่ไหม
มันคนละเรื่องเลยไปเหยียบแก๊สอะ
แต่
มัน
ไอถ้ามันแรงกว่าน้ำมันส่วนใหญ่ผมว่าระบบน้ำมันเราจะเริ่ม drop แหละพี่
อ๋อแรงแรง
อาจจะหัวฉีดไม่เต็ม100%อย่างเงี้ยพี่อาจจะ
โอ้
drop ลงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ถักให้ลูกค้าแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
แบบนี้ครับเราก็ต้องบัดกรีครับต้องหมุนดีๆหน่อยเพราะว่าถ้ามันมีแหลมๆโผล่มาเดี๋ยวไฟจะช็อตครับ
โอ้นี่เจ้าของทำเองเลยเนี่ย <laughs> วิศวกรทำเองเลย โอ้โห ได้
แล้วแต่ครับจังหวะใครว่างก็ทำครับ
ของพี่เป็น
ครับ
ติดตัวท็อปเหมือนเดิมนะราคาหน้าเหมือนเดิมนะทุกอย่าง
ได้ได้จัดไปพี่จัดเต็มเหมือนเดิมนะ
โอเค ได้ครับโอ
เนียนๆพี่
เคขอบคุณครับเดี๋ยวมารับรถครับ
ครับผมยินดีครับพี่ขอบคุณล่วงหน้าครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ นี่
ให้มาเอาอีก มาแล้วติดใจ
ระหว่างรอร้านรอติดแก๊สเนี่ย พรุ่งนี้กินได้ใช่ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ได้ เราบ่มอยู่ในเข่งนี่
ปลาละอูเหรอ
ปลาละอู
ปลาละอูมันดียังไงอะ
โอ้เนื้อมันอร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
ใช่อร่อยอร่อยมากเนื้อเนียนกรุบ
อ๋อเนื้อเนียนเนาะ
ได้
ถ้าสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ซื้อเอา
อ๋อโอเค มาติดแก๊สก็มาเอาตรงนี้ได้นะครับเนี่ย
ครับหลังจากติดแก๊สก็มา
โอเค
สั่งทุเรียนต่อครับผมนี่แหละครับ
ร้านแก๊สอยู่นู่น ก็มาที่นี่ได้ครับนี่ทุเรียนอร่อย เดี๋ยววันนี้ผมมาเอาครับ
สำหรับ Camry นะครับก็เป็นรถที่ เหมาะสมกับการติดแก๊สครับและใช้งานครับในราคานี้ครับ ผม ได้มาแล้วก็ต้องรีบติดแก๊สแล้วก็ต้องขับไปทำงานครับผมเนี่ย มีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติฝนตกหนักก็ สบายครับนี่ รถนิ่งๆเลยครับ ขับใช้งานทุกวันดีมากครับรถไม่โคลงเคงเลยครับ เกาะถนนเป็นเยี่ยมเลยครับแล้วก็ให้ความนุ่มนวล ขับขี่ ได้อย่างดีเลยครับเป็นรถที่น่าใช้ในราคา ที่ไม่แพงครับแล้วก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆติดแก๊สติดจอ Android ได้ด้วย นะครับ อัตราการกินน้ำมันถ้าไม่ใช้แก๊สก็ประมาณสัก10 กิโลลิตรบวกลบนะฮะ แล้วแต่การขับแล้วแต่รถติดนะฮะถ้ารถติดแบบนี้ก็กินนิดนึงนะครับ ผมได้มาคันนี้ก็ต้อง ชั่งใจอยู่ 2-3 วันครับ เติมน้ำมันไป1,000แล้วมันหายหมดเลย <laughs> ก็เลยต้องเอามาติดครับเหมือนเดิมครับผม ก็ติดที่ร้าน Engineer ตัวท็อปเหมือนเดิมฮะก็เป็นรางฮาน่ามันจะเล่นติดเท้าหน่อยนะครับ ใกล้เคียงกับ น้ำมันฮะอาจจะดีกว่าเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ก็นานมากครับแต่ว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับอันนี้ภายในยังสวยงามมากครับเป็นรถที่น่าใช้มากครับ เดี๋ยวมารีวิวอัตราการสิ้นเปลือง ให้ทุกท่านทราบอีกทีนะครับขอบคุณนะครับ